Say hi สวีดัสสวัสดีค่ะ อยู่กับแป้งกุสุมานะคะ พี่น้องอุ้ยบรรยากาศกำลังแบบ สวยงามกำลังแบบเย็นๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ห้วยแถลงโคราชนะคะ นครราชสีมา งานหนางานมื้อนี้เฮานะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงเย็นนะคะนี่พี่น้อง หานเฮา เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศหน้างานนะคะ พี่นางเอกจอมแจมนุจรินนะคะกำลังจะไปหาแนวกินนะคะ ไปหาแนวกินกัน เราจะได้อะไร อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์ อันนี้อยู่ติดกับวัดนะคะพี่น้อง เราไปอาบน้ำมาแล้ว มื้อนี้ถือว่า บ่หนาวคักตอนนี้เด้ <laughs> เออหมอแคนบอลหนึ่ง หน้างานของเรานะคะ บัตรราคา120 บาทเด้อพี่น้องเด้อ ใน เรากำลังจะเข้ามาในบริเวณวัดนะคะ ได้เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะร้านแรกเลย อันนี้ก็เล็งไว้ก่อนนะคะ <laughs> แล้วกินหลายอยู่มื้อนี้ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดโอ้จะแซ่บแท้ละเนาะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ <laughs> อยู่หน้าเมนเลย
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เอ้า
พระเอกตัวน่ะ
พระเอกตัวนี้ ปาดพระเอกแม็กนำเนาะนี่เนาะ
มาแต่อาบน้ำ
มาแต่ไสคะอาบน้ำ เย็นดีบ่ค่ะ
เย็นดีอยู่
หนาวบ่
มื้อนี้ก็คิดว่าสิหนาวอีก
เนาะอยู่ มีป่ามีอั่นต้นไม้หลายเนาะค่ะ
อืม
อยู่ป่าอ้อยเด้มื้อนี้
ตอนนี้ มันโล่งบัดนี้ หนาวเตรียมตัวเด้อ
อย่าแล่นเข้าป่าอ้อยเด้อ
ฮะ
ยามปวดท้อง
กำลังสิไปใส่ปุ๋ย สิบอกเขาเจ้าอยู่ที่เขาเจ้าบ่ต้องใส่ปุ๋ยอ้อยเด้อ
<laughs> ดากบาดเด้ <laughs> แม่นค่ะหาแนวกิน จะมีข้าวจี่นะคะ หน้าหนาวมีข้าวจี่เกือบทุกงานเนาะ อ๋อมีไข่ปิ้งปิ้งไข่นะคะ มีก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้น มี อันนี้อะไรนี่
มีผลไม้ดอง
ผัดไทย อุ๊ย
แต่ห้องน้ำ
อุ๊ยอยากกิน <laughs> นี่อันนี้คือสิ่งที่ชอบนะคะ ผลไม้ หนูเป็นคนที่มักผลไม้หลายหลาย <laughs> อุ๊ยนี่ผลไม้อีกแล้ว
ห้องน้ำมาเสร็จ
I love I love I love ก็จะมีชากาแฟนะคะ มีเครื่องเล่นอยู่ทางบน อุ๊ย เด้งดึง อันนั้นสมัยแต่น้อยๆเนาะ นี่
น้ำหมด
ดีที่สามมาหมุนอัน โยนอันนั้นไหม
เออเอาน้ำซุป
โยนห่วงลง <laughs> เอาน้ำส้ม <laughs>
นะครับเพราะเราเป็นยอดของคนเขาเรียกว่ายอดบุญ
ไส้กรอกลูกซอกลูกชิ้น
ยอดบุญคือพระป่าลอยฟ้าเนี่ยเป็นบุญสูงบุญโต
นะคะ นี่
ขอบคุณนะพี่นาเด้อ
ของเล่น ของกินหาละ
ขอบอกองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชั้นบน
ในวัดก็จะมี
ให้พระอินทร์พระพรหมพระยมพระกา
ร่วมทำบุญนะคะผ้าป่าลอยฟ้าอิหยังแหน่ล่ะเนาะ
16ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14ชั้นบาดาลพระภูมิเจ้าที่สาธุนะครับขอประกาศชื่อ
หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ
ขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพโฉนดที่ดินคุณ
ตอนนี้ก็ทีมงาน
ณัฐ นันท์
ซานเราก็แบบว่ากำลังหาช็อปหาแนวกินเนาะค่ะร้านยำ
สกุลรั สกุลรัตนพรชัยนะครับเป็นเจ้าภาพโฉนดที่ดิน100 บาท
อ้าว ได้อะไรคะไปอาบน้ำมาบ่
คุณกาญจนาสกุลรัตนพรชัย
ไปอาบ ใหม่แล้วใหม่แล้ว <laughs> ใหม่แล้วค่ะ
นะครับเป็นเจ้าภาพที่ดิน 100บาท
อันนี้อะไรเนี่ย
คุณพุทธิพงศ์
มาม่าอุ้ยตาแซ่บเลยอะ
สกุลรัตนพรชัย 100 บาท
ไข่ไหมเออ นะ มาม่าเผุดเกาหลี
ค ณชัยวัฒน์สกุลรัตนพรชัย100
ไข่น่ากินมากเลย
บาทขอให้ท่านเป็นเศรษฐีที่นามเป็นราชาที่ดินเอาไปใส่หลุมลูกนิมิตเอาไปฝากพระแม่ธรณีให้รับรู้รับทราบว่าเราได้
อันนี้ก็เป็นไก่ ไปเบิ่งบรรยากาศ โอ้
เข้าครับข้างในเลยครับหลุมลูกนิมิตด้านหน้าเลย
เหล็กบ่ <laughs>
ถ้าใส่หลุมลูกไหนก็ตั้งจิตอธิษฐานขอให้เป็นเศรษฐีที่นาเป็น
ลอตเตอรี่ มุมของคนดวงดีนะคะ ไม่จัด ห้าใบ <laughs> อะไรจังเลยอันนี้ใบเดียว
ราชาที่ดิน มีที่ทำอยู่ทำกินตลอดปี
ใบเดียวอยู่ของเทิงค่ะ
มีที่อยู่ที่ทำกินตลอดไป ด้วยอานิสงส์ในการเป็นเจ้าภาพ
บรรยากาศในวัดนะคะ
สร้างโบสถ์นะครับโฉนดที่ดิน บุญสร้างโบสถ์นะครับโฉนดที่ดินบุญสร้างโบสถ์พระป่าลอยฟ้าบุญสร้างโบสถ์เป็นเจ้าภาพมุงกระเบื้องหลังคาอุโบสถเป็นบุญสร้างโบสถ์นะครับ
เยอะเกินไป โอ้คนหลายอะพี่น้อง มันมาเฮ็ดบุญนะคะ อุ้ยทางนู้นก็มี
เพราะว่าโบสถ์นั้นก็มีหลายอย่าง
จกไห
มีหน้าบันมีหน้า
เดี๋ยวพาพี่น้องไปจกไหนะคะ
นะครับมี พันถวย นะมีลวดลายมีเสามีประตูมีหน้าต่างมีบันไดนะครับเป็นอุโบสถที่สดสวยงดงามนะครับตอนนี้ พี่น้อง พยายามถ่ายภาพแล้วก็ลงเฟซลงไลน์
เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปแก้ตัวนะคะว่าเมื่อวานแป้งกุสุมานะคะจับ
นะครับช่วยประชาสัมพันธ์ จุดเช็คอินวัดนันทวันตำบลหินดาด
จกไหได้
พี่สาวผมจะติดแบงค์ต่อบุญเนาะพระป่าลอยฟ้านะจ้าพี่สาว
แฟบกับอัน <laughs> กับน้ำยาล้างจานนะคะ
สาธุนะครับ
นี่ดอกดาวเรืองมางาม
ขอให้สวยกว่าเก่าขอให้สวยกว่าเดิมขอให้รวยกว่าเก่าขอให้รวยกว่าเดิม
สถานที่ถ่ายรูปนะคะ
นะครับทำบุญเป็นสะพานทำทานเป็นเสบียงนะครับไม่ตกต่ำไม่ยากจนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครด้วยอานิสงส์ผลบุญว่าบุญคือน้ำคือความดีที่ควรสร้าง
งามตัวละ อุ้ยมีมุมถ่ายรูปสวยๆด้วยนะคะ
บุญคือความ บุญคือทางสว่างดับเศร้าหมอง
โอ้
สาธุขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพ
ลุ้นเลข ไม่หยอดเปอร์เซ็นต์
โฉนดที่ดินคุณวันนา
เอามาเต้นอยู่ข้างใน
อินทรง
เอา
คุณของคุณวันนาอินท
จับแล้วบ่ค่ะ
ลบแล้ว
รัตน์
ยกแล้วได้ยังค่ะ
นะครับเป็นเจ้าภาพโฉนดที่ดิน40
โอ้
บาท
3,100
เอ๊ะเอ๊ะ อุ้ยประมาณเนี่ย
นะครับทำเกิดบารมีเข้าเสริมคนรับรู้รับทราบ
เดี๋ยวเราไปจกไหกันนะคะ
เอาไปใส่ที่หลุมลูกนิมิตนะครับเพราะว่าโฉนดที่ดินบุญสร้างโบสถ์โฉนดที่ดินบุญสร้างโบสถ์นะครับโฉนดที่ดินบุญสร้างโบสถ์นะใครที่
อารมณ์ดีมากเลย
จะไปปิดลูกนิมิตต้อง
3 ใบร้อยบัตรละ 40นะคะ
มารับโฉนดที่ดินก่อนนะครับมารับโฉนดที่ดิน แล้วเราก็มาจด
เอากี่ใบอ่ะ
โฉนดที่ดินเอาใส่ที่หลุมลูกนิมิตบุญสร้างโบสถ์นะครับแล้วก็นำดอกไม้ธูปเทียนทองเข้ากราบไหว้พระบูชา
เอา2 ใบ
นะครับอันนี้ก็เป็นกระเบื้องมุงหลังคาอุโบสถนะครับ เป็นที่มุงที่อยู่ที่อาศัย
ใบหนึ่ง
สาธุขออนุโมทนาบุญนะครับ
สอง
กับผู้ใจบุญใจกุศลนะครับวันนี้ทำบุญกับท่านพี่สาว
เอา2ใบนะคะ
ได้ยกพอประมาณนี้
เพราะว่างบเรามีจำกัด <laughs> ไปล่วงไหเงินไหทองก่อน
สาธุ ตายพี่สาวลองทำให้ฝรั่งก็ดูอยากเห็นเงินดอลลาร์จังเลยเงินดอลลาร์เป็นไงเนาะเงินดอลลาร์เนี่ย นะครับ เป็นไงเงินดอลลาร์พี่สาว
เดี๋ยวไปดูไห
Thank you very much
อีกอันนึงนะคะ
นะครับเอาแบงค์หน่อย
อีกอันนึงเดี๋ยวเอาไหทองก่อนพี่น้อง
แบงค์หน่อยครับ ขอบคุณ
ไหเงินกับไหทอง
มิสเตอร์
เอาก็หลายไหอยู่ตอนละเนาะโอ้มาไหพี่ดีกว่า ไหทองมันค่าจับ
มีเงินดอลลาร์ไหมล่ะ นะครับ พี่ชายพี่สาวมาทำบุญกับทางวัดขอขอบคุณมากๆนะครับ
เรียบร้อยนะคะ
ขอขอบคุณมากๆตอนนี้พระป่าสายบุญนี้
ชอช้าง
30,000 บาทนะครับพระป่าบุญสร้างโบสถ์นะครับเราจะเป็นเจ้าภาพกระเบื้องมุงหลังคาด้วยกัน
อย่างเนาะ ว่าเป็นผงซักผ้าอีกว่าพี่น้อง
นะครับ 30,000 บาท
ผ้านวมโตโต้
นะครับตรงนี้นะครับ เป็นเจ้าภาพด้วยกัน
โอ้ยวันนี้ดวงดี พี่
ขอขอบคุณนะครับเป็นเจ้าภาพเราจะไปโฉนดที่ดินนะพี่สาวนะ
นางเอกจำจำได้ยังค่ะ
อันนี้นำ
โอ้ได้ผ้านวมโตโต้จังเลยอ่ะ
ของเชิญเลยครับพี่ เชิญเลยครับเอาไปแขวนตั้งจิตอธิษฐาน
เอ๊ะเอ๊ะ
ทำบุญใส่โบสถ์ก็ได้ 20 บาทใส่ก็ได้พี่
อุ้ยวันนี้ดวงดีเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับ
นี่
ทำบุญสร้างโบสถ์ด้วยกันหรือจะไปแลกเหรียญเป็นสตางค์ก็ได้นะ
เมื่อวานแต่เอียงกับผงซักผ้ากับอันนี้
แลกเหรียญเป็นสตางค์ ทำบุญนี่ทำ จะได้เป็นเศรษฐี ได้มีบ้านอยู่
เอาได้ขัน
ด้วยอานิสงส์และการทำบุญ
โอ้แม่ได้ไป ใช่เนี่ยค่ะ
นะครับนะครับแลก เอาแลกเหรียญเป็นสตางค์เนาะ
วันนี้เรามาแก้มือนะคะเมื่อวานเราได้
คนไหนจะนำ 1,000 บาทใช่ไหมพี่ 1,000บาทนะครับเอาไปเลยครับพี่
ผงซักผ้ากับน้ำยาล้างจาน
นะครับทั้งครอบครัวนะครับขอขอบคุณครับขอขอบคุณมากมาดูพี่ชายคนละชุดเลยครับ
ดวงดีดวงดีเภสัชนะคะแล้วก็ได้
ขอขอบคุณพี่สาวอีก 1,000 บาททำบุญสร้าง โบสถ์นะครับเป็นเจ้าภาพกระเบื้องมุงหลังคา
ทาแป้งแล้วก็ไปนอนห่มผ้านะคะวันนี้โอ้
นะครับขอขอบคุณครอบครัว ผู้ใจบุญนะครับ
ยสาธุเด้อบุญบารมี
อธิษฐานเลยครับ อธิษฐานนะครับ
ไปพี่น้องมาที่นี่
ให้ลูกมี ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้
โอ้ มาเด้อค่ะ
ลูกมีทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ลูกรวยขอให้ลูกเมีย
คือคืนแห้ง
ขอให้ลูกปลอดภัยขอให้ลูกมีชัยชนะและสำเร็จทุกด้าน ขอบุญบารมีหลวงพ่อ
วันนี้นะคะเป็น
พุทธเนรมิตนะครับ
งานผูกพันธสีมา
แขวนนะครับแขวนข้างบนเลยพี่สาวแขวนข้างบนสูงเลย
ปิดทองฝังลูกนิมิต ฉลองอุโบสถวัดนันทวัน
นั่นแหละบุญสูงคุณส่งระวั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 งนะครับบุญสูงคุณส่ง
บ้านหนองตอง นะคะบ้านปราง ตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะคะพี่น้อง
นะครับ บุญสูงคุณส่งนั่นแหละครับพี่สาวพี่ชาย นะครับสา
มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลนะคะ
ธุนะครับมีที่เกาะอยู่นะครับมีที่เกาะ
เดี๋ยวขอปิดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ
ขอขอบคุณนะครับ
ไปแล้วนะพอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
ร่วมปัจจัย 1,000 บาทนะครับ เป็นเจ้าภาพ